คำว่าดูกายก็คือดูลมนะกายพวกนี้มันจะเห็นเองแหละใครจะไม่เห็นนะ เท้าซ้ายแตะพื้นเท้าขวาแตะพื้นใครจะไม่รู้นะ เพราะมันเดินมาเท้าซ้ายเท้าขวาก็แตะพื้นมาตั้งแต่เกิดนะ ทำไมต้องมากำหนดของหยาบๆเพราะมันทำเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะ แล้วก็กำหนดกายตัวละเอียดคือลมหายใจเข้าหายใจออกนะ นั่นเห็นไหมล่ะมันก็จะเร็ว จริงไหม อย่ามาถามอีกนะใครถามว่าเดินจงกรมเดินยังไงนะ ต่อไปนี้คำถามนี้ห้ามมาถามครูบาเด็ดขาดเลย ก็อานาปานสตินี่ มีสติอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกใน อิริยาบถสี่ยืน เดินนั่งนอน นี่ก็ชัดเจนแล้ว เดินก็เดินเป็นแล้วบัดนี้แค่เรามากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก ขามันจะไปยังไงก็ช่างมันตัว มันเหยียบหินเหยียบดินเหยียบอะไรมันจะไม่รู้เชียวหรือ จริงไหม ง่ายไหม ง่ายนิดเดียว วิธีการปฏิบัติไม่ได้ยากเพียงแต่เรา ไปเชื่อความคิดตัวเองทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นอยู่ ฟังก็ไม่ต้องไปฟังเยอะ ไม่ต้องไปเอาครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้มาตีกันเนี่ยในหัวสมองหรอกเอาพระพุทธเจ้าเป็นหลักเนี่ยอานาปานสติจบเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกมันจะเกิดขึ้นเอง ศีลสมาธิปัญญามันจะเกิดขึ้นเอง เพราะมีสติมันก็มีศีลมีสติก็มีสมาธิมีสติก็มีปัญญาในตัว สติตัวเดียวนี่พอเลยบัดเนี่ย ไม่ต้องไปรู้อะไร รู้กายรู้จิตรู้ลมรู้ความคิดเท่านั้นเอง นี่มันรวบลงมาเท่านี้เอง ง่ายๆเนาะ อย่าไปทำให้มันยาก เดี๋ยวทุกข์มันจะบีบเราเองเหมือนพอภาวนาไปแล้วเนี่ยลมมันจะไปซักฟอก มันจะเสียดแทงมันจะขัดแย้งตรงนั้นตรงนี้แหละทุกข์ตัวนี้มันจะบีบให้เราอยู่กับลม แล้วความคิดก็จะผุดขึ้นมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะ ฝันก็ฝันแต่เรื่องเร็วๆฝันแต่เรื่องไม่ดีทั้งนั้นเลยช่วงนั้นนะช่วงมันเริ่มสัปปยุตขึ้นมาเนี่ย กลางคืนเนี่ยโอ้ยฝันไม่ไม่รู้ว่าไปไหนบ้างบวชเป็นพระแล้วยังไม่ได้เป็นพระเลยเนี่ยความฝันน่ะส่วนมากนะ บางคนก็จะสงสัยเลยเอ๊ะทำไมเราบวชเป็นพระแล้วความฝันยังไม่เป็นพระเลยไม่เป็นก็ช่างหัวมันสิ มันจะไปยากอะไรอ่ะจะไปกังวลมันทำไม มันจะฝันชั่วมันจะฝันดีก็เรื่องของมันน่ะ ฝันก็ไม่ต่างจากความคิดหรอก อย่าไปกังวลนะ ยิ่งฝันว่าโดนทำร้ายยิ่งฝันว่าเจ็บว่าป่วยยิ่งดีเลยกิเลสมันจะได้ค่อยๆหมดออกไป บางคนก็จะกังวลเนี่ยบัดนี้ ฝันไม่ดีฝันว่าเขาไล่ทำร้ายฝันว่าหนีวิ่งหัวซุกหัวซุนอย่างเงี้ย จะพากันกังวลกับความฝันบางทีก็ฝันว่าได้เสพกามอย่างเงี้ย ก็จะคิดว่าเอ๊ะเราเป็นพระหรือยังวะ เป็นไม่เป็นก็ช่างหัวมัน ขอให้เราไม่ทำชั่ว ขอให้เรารู้เท่าทันความคิด แม้แต่ไม่หลับมันก็ฝันอยู่นี่ สังขารมันก็ทำงานของมันตามปกติ มันก็คิดดีคิดชั่วของมันอยู่ล่ำไปแหละสังขารนั่นนะ แล้วแต่มันจะคิดแล้ว เห็นผู้เฒ่ามันก็จะคิดไปจังนึงก็คิดกับเรื่องของมึงกูบ่ไปกับมึงอ่ะ